ท่านผู้ชมคะ กวาวเครือเป็นรากไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่า แล้วก็พบได้แทบทุกภาคของประเทศค่ะ เดิมเราใช้เป็นยาอายุวัฒนะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ทำการปลูก และทดลองเพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการทำอาหารสัตว์ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของสัตว์ค่ะ ปกติแล้วต้นกวาวเครือเนี่ยจะขึ้นอยู่ในป่า แล้วเราเอามาปลูกแบบนี้มันจะไม่ผิดธรรมชาติ แล้วผลที่ได้มันจะเหมือนกับในป่าเหรอคะอาจารย์
เดิมขึ้นในป่าดินสมบูรณ์ ในเมื่อเราเอามาปลูกเราก็ทำดินให้สมบูรณ์เหมือนในป่าผลผลิตก็เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เดิมขึ้นในป่าแต่ปัจจุบันนี้เรานำเอามาเป็นพืชปลูก
ค่ะ
ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมการเลี้ยงสุกรแห่งชาติ นะฮะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรามีการเพาะขยายพันธุ์กวาวเครือได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูต้นเล็กๆในเรือนเพาะชำนะครับเดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ
ส่วนของตรงนี้นะครับกวาวเครือเดิมทีเดียวเราจะได้มาจากป่าแต่ตอนนี้เองทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้คิดหาวิธีการในการขยายพันธุ์กวาวเครือได้แล้ว นะฮะเราเรียกว่าวิธีการแบ่งหัวต่อต้น อายุที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็คือประมาณ สิบวันนะครับเรื่อยไปจนกระทั่งถึงอันสุดท้ายเลยประมาณสี่สิบห้าวันเราสามารถนำลงปลูกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเมื่ออายุประมาณสักห้าเดือนเนี่ยนะฮะ จะมีลักษณะหัวเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ครับจะพามาดูนะครับว่ากวาวเครือ กวาวเครือขาวที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะครับเราจะเห็นได้ว่าลักษณะคล้ายๆกับหัวมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อายุตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณห้าเดือน
ค่ะ
นะหัวยังเล็กอยู่แต่ถ้าเราจะใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ยควรจะอยู่ประมาณสัก เก้าถึงสิบสอง เดือน
ค่ะ แล้วปัจจุบันเรานำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ปัจจุบันกวาวเครือที่เรานำไปใช้ประโยชน์เนี่ยทางด้านแพทย์แผนไทยจะไปใช้เป็นยาอายุวัฒนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าในมหาลัยเกษตรศาสตร์แล้วเนี่ยเราจะนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารสัตว์
ค่ะ
นะครับเพื่อเร่งการผลผลิตของสัตว์นี้ให้มากขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเรามีวิธีการทำเป็นส่วนประกอบอาหารสัตว์อย่างไร
ค่ะ ค่ะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้กวาวเครือขาวจากแปลงปลูกนะฮะเราก็จะนำกวาวเครือขาวที่ได้มาหั่นออกเป็นชิ้นบางๆครับ
แล้วส่วนของเนื้อนี้เลยใช่ไหมคะที่จะเป็นสารช่วยเร่งให้สัตว์เจริญเติบโตค่ะ
ครับในหัวตัวนี้เองเนี่ยจะมีสารที่เราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนอยู่นะฮะเราจะนำ
ค่ะ
ส่วนของไฟโตเอสโตรเจนตัวนี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการเร่งการเจริญเติบโตของสัตว์นะครับเดี๋ยวเราจะนำเอาสิ่งที่เราขวานหั่นตรงนี้ไปเข้าเครื่องอบ หลังจากที่เราได้กวาวเครือเป็นแผ่นบางๆมาแล้วเราจะนำเข้ามาอบด้วยเครื่องอบ นะฮะเพื่อให้แห้งในการทำให้แห้งเนี่ยเพื่อเป็นการเก็บเอาสารที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนอยู่ไว้เนี่ย
ค่ะ
ให้ให้ได้มากที่สุดนานที่สุดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การที่จะทำให้แห้งตรงนี้อาจจะเป็นการทำลายสารพิษซึ่งอาจติดมาเช่นไซยาไนด์ครับ
ค่ะแล้วการอบเนี่ยจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
การอบเนี่ยให้เราดูแล้วกันว่าให้อบให้แห้งที่สุดที่เราจะทำได้เพื่อเก็บถนอมไว้ได้นานนะครับเดี๋ยวเรานำสิ่งที่แห้งตรงนี้แล้วไปเข้าขบวนการบดละเอียดเพื่อจะนำไปเป็นอาหารสัตว์ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราได้กวาวเครือที่เป็นแผ่นอบแห้งมาแล้วเราจะนำเอากวาวเครือที่เป็นแผ่นอบแห้งนี้มาบดให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำไปผสมเป็นอาหารสัตว์
ค่ะ
ในการบดครั้งนี้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราต้องใช้ตะแกรงที่หยาบก่อนเพื่อจะให้กวาวเครือที่ออกมาเนี่ยเกิดการฉีกขาดออกเป็นเส้นเล็กๆส่วนแล้วก็ใช้
ค่ะ
ตะแกรงที่ละเอียดอีกอีกอันหนึ่งเนี่ยที่จะบดให้เป็นผงกวาวเครือที่ละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
ผ่านแร่ง ร่อนเพื่อที่จะให้ได้ผงละเอียดที่สุด
ค่ะ
นะครับผงละเอียดที่สุดตรงนี้เราจะไปใช้ทดสอบฤทธิ์ในหนูทดลอง
ทำไมถึงต้องทดลองกับหนูทดลองด้วยล่ะคะ
ที่ใช้ในหนูทดลองก็เพราะว่าเราต้องการให้ กวาวเครือที่เอาไปเลี้ยงสัตว์ทุกครั้งเนี่ยมีมาตรฐาน เดียวกันนะฮะที่จะออกฤทธิ์นะครับ
อ๋อค่ะ
สิ่งที่เราได้ตรงนี้เราจะนำไปผสมในอาหารสัตว์หลังจากที่เราได้ทำการผสมอาหารโดยมีกวาวเครือเป็นองค์ประกอบแล้วเราจะนำอาหารมาเลี้ยงหมูหมูที่เราจะเลี้ยงเนี่ยจะต้องเป็นหมูที่มีน้ำหนักตั้งแต่สามสิบกิโลจนกระทั่งถึงส่งตลาดเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของหมูนี่ให้มากขึ้น